สัมภาษณ์ใครต่อดีคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน bye bye กล้องหน่อย
เข้มแข็งสู้ๆนะ เดี๋ยวจะมารับมงทองที่นี่ที่เดิม
เจ้า นี่ คุณป้านะคะ นี่
ค่ะ
อวยพรหนูหน่อยค่ะ
อวยพรให้ประสบความสำเร็จนะคะ
สา
อ่า
ธุขอให้ได้มงทอง
<laughs> ให้จ้ะ ขอให้ได้มงทองแล้วจะมารับอีก
ขอให้ชนะเลิศ
สาธุ
ค่ะ
ทุกคนค่ะอวยพรดีมาก
ไหว้พระนะก่อนนอน
ได้เจ้า
ชนะเลิศเด้อเจ้า
ส่งแรงใจ
นี่นะคะทุกคน เจ้า นี่นะคะทุกคนตัวเล็กที่ทุกคนอยากเจอนะคะ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเออชื่ออะไรครับ
ศิลาครับ
<laughs> ชื่อศิลาครับอูดิอูดังๆอูดังๆเร็วๆโอ้ยอาย <laughs> นี่นะคะ เหมือนกันไหมคะทุกคนดู เหมือนไหม เหมือนไหมคะ แม่อวยพรลูกหน่อย ภาษาปากีอ่ะ
โอ้ ลืมหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ลืมอ่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้
All the best.
All the best สา ธุสา
God bless you.
ธุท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 ุกคนก็คือทุกคนคะคำอวยพรที่แม่นะคะ ให้หนูมาตลอด เวลามาอะไรไปแข่งทักษะแข่งอะไร แม่จะพูดแค่สองคำสั้นๆ all the best ไม่ก็ good luck สองคำนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วหนูมีน้องสาวอีกคนนะคะ ทุกคนอยากเจอไหมคะ บอกเลยว่าอนาคตน่าจะเป็นนางงามได้
ให้ถือให้ไหมหรืออยากอ่านแชท
อยากอ่านแชทสวัสดีค่ะทำไมเราน้ำตาไหลอุ้ยหนูก็จะไหลนะคะ <sighs> ทุกคนคือแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันมากๆ แล้วก็อยากจะกลับมาแล้วก็เอามงทองมาฝากให้กับทุกๆคนเลยนะคะนี่ทุกคนค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ นี่นะคะทุกคน เร็วๆ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่นะคะ น้องสาวหนูนะคะไมร่า
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไมล่าค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสามค่ะ
สิบสามปีนะคะทุกคนนะคะ
โอ้ คนรู้เยอะเลย
ให้ดูหน้าแป๊บเดียวจบ <laughs> ให้ชมความสวยนะคะ อนาคตจะเป็นมิสแกรนด์ไหมนะขอบคุณมาก ๆ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน gate แล้ว แล้วก็ปล่อยให้ครอบครัวนะคะ ไปทานข้าวนะคะ
ไปให้ถึงดาวนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
เข้มแข็งนะลูกนะ สู้ๆ เดี๋ยวจะมารับมงทองจ้า
สาธุนี่นะคะทุกคน
มาลัยเก่งอยู่แล้ว
สู้เว้ย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตัวเนี้ย <laughs> นี่ค่ะทุกคนรู้สึกจะร้องไห้ตลอด แต่จะไม่ร้องเพราะว่าร้องมาบ่อยแล้ว <laughs> นี่นะคะ
ทำไมอะเหรอ
บอสของเรา
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างฝากไปรับน้องมาลัยที่ดอนเมืองด้วยนะครับ
<laughs> อันนี้คือ อันนี้คือถ้าทุกคนยังแบบแฟนคลับมาลัยจริงๆ เขาจะจำได้ว่าหนึ่งหนึ่งคู่เนี้ยค่ะ คือคนที่ใส่ส้นสูงเดินกับมาลัยตอนมาลัยเป็นมิสแกรนด์เชียงของ อ่ะต้องแนะนำอ่ะอ่ะ
แม่แม่แม่ หน้ากล้องหน้าเร็ว
อ่ะเอาเอาไปเองอ่ะ
ทุกคนสวัสดีค่ะ เราเจอบุคคลที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะคะ
ใช
ก็คือ่เพื่อนสองคนนี้นะคะ ก็คือโฟกแล้วก็คุณดรีมนะ
จอยจอยขอนแก่นค่ะ
ก็คือเขาเป็นเพื่อนของหนูที่มีความสำคัญของของหนูมากๆ ใช่ไหม เพราะว่าเรามีการอะไรเอ่ย
ใช่
มีการซ้อมเด
ซ้อมเดิน
ิ นใช่ คือเขาเป็นคุณครูที่สอนสอนมาลัยเดินนะคะ บนส้นสูง จากที่เดินไม่เป็นเล
ไม่เป็นเลยค่ะ
ยนี่นะคะสองคนนี้นะคะ ผู้ปลูกฝันให้มาลัยนะคะ นี่
ฝากเชียร์มาลัยให้ไปคว้ามงทองมาให้กับเชียงรายด้วยนะคะ
มาลัย มาลัยกะคาน
อ่ะมิสแกรนด์
เชียงราย
อ่ะเออเริ่มเลยเสียดายพี่อันนี้ไม่มาเนาะอืม
เริ่มเลย
แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งนะคะเสียดายนี่นะคะทุกคน
คนมาเยอะเวอร์
คนที่อยู่เบื้องหลังเราจริงๆสองคน แล้วก็ยัง support มาตลอดนะคะ ยังแบบให้คำแนะนำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คำปรึกษา มีอะไรเราก็ระบายที่เขาได้อย่างเงี้ย
ถ่ายให้ไหมมาลัย ถ่ายให้ไหม
ถ่ายค่ะ ฝากหน่อยนะ
ไลฟ์อยู่
อ่าได้
อ้าวแล้วจะให้ฉันยังไงจะถือกล้องไหน
ถ่ายไว้ ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
เป็นเรื่องเยอะ มา บูมแมลงใช่ไหมมาลัย บูมแมลงนะครับหนึ่งสองสามไป เอาแนวตั้งหรือแนวแนวแนวตั้งบ้างน้องเมื่อกี้แนวนอน
เราคนดูมาเรื่อยๆ
แนวตั้งนะครับมา หนึ่งสองสาม เอ ภาพนิ่งไหม